ปุ๊กลุกร้องไห้ส่งคุณแม่กลับสวรรค์ครั้งสุดท้าย ยากที่จะทำใจสำหรับการสูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล ตลอดระยะเวลาพิธีการไว้อาลัยคุณแม่ดาวทิพย์ก็มีเพื่อนๆดาราคนบันเทิงจำนวนไม่น้อย ไปร่วมแสดงความอาลัยกับนางเอกสาวเป็นจำนวนมาก แม้แต่พระเอกไมค์ ภัทรเดชจะสถานะลดลงเหลือเพียงเพื่อน แต่ก็ยังคงอยู่ข้างกายคอยให้กำลังใจปุ๊กลุกตลอด ล่าสุดปุ๊กลุกพร้อมครอบครัวได้จัดพิธีส่งคุณแม่กลับสวรรค์บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ โดยสาวปุ๊กลุกเปิดเผยว่า ครั้งสุดท้ายวันสุดท้ายที่ทำให้คุณแม่ได้ วันนี้พวกเรามาส่งคุณแม่ขึ้นสวงสวรรค์ พวกเราเนรมิตสวนดอกไม้ที่แม่ชอบ แม้ร่างกายแม่จะอยู่สถานที่แห่งนี้ แต่จิตวิญญาณของคุณแม่อยู่กับพระเจ้าบนสวงสวรรค์แล้ว ลูกจะมาหาแม่ทุกครั้ง ลูกที่คิดถึงและมาหาได้ ลูกรักแม่สุดหัวใจ ขอพระเจ้าดูแลคุณแม่ที่รักของลูก แล้วเราจะเจอกันอีกทีข้างบนนะคะ ร้องเพลงรอพวกเราไปก่อนนะ คิดถึงนะคะแม่